เดี๋ยวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับส่งการบ้าน อี พี สองนะฮะ ก็วันนี้เป็นคิวของส่งการบ้าน telannas นะฮีโร่ carry ที่คุณภาพคับแก้วฮะ สำหรับอาจารย์ทุกท่านที่แนะนำมาแล้ว ก็วันนี้จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยฮะ สำหรับใครที่ดูจบแล้วนะครับฝากให้ดาวด้วยนะครับว่าได้กี่ดาวฮะการบ้านวันนี้ เปิดเกมมาครับเรามี กิลเดอร์มาคอย เป็นตัวสนับสนุนให้ฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นสจ๊วตฮะ ก็ค่อนข้างจะแก้ทางได้นิดหน่อยฮะ ก็เราเป็น carry ตีสดฮะ อาจจะทำให้ จัดการ damage ได้น้อยลงฮะ สำหรับสจ๊วตฮะ สวยฮะกิลเดอร์พยายาม skill ไล่ไป นี่ก็ต้องรอจังหวะทีมครับแกล็กมาครับดึงกิลเดอร์เราไปฮะ ขอยิง skill ตอดก่อน ขอทิ้งระยะมาก่อน ส่วนพยายาม skill ตอดเลือดเรา ด้านล่างฉีเราโดนอาเลนเก็บไปฮะ แต่เราต้องมาสนใจฝั่งเราฮะแก๊กดึงว่าวฮะ นี่ก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะใจเย็นๆนะ ต้นเกม damage ยังเบาอยู่ฮะ เล็งไปที่นกฟ้าฮะ แกล็กพยายามจะดึงเราฮะหลบมาได้กิลเดอร์สวยฮะกิลเดอร์เข้าไปกันฮะแกล็กเสีย flick ไป มีไฮโนมาช่วยเสริมฮะจังหวะนี้ ฝั่งตรงข้ามก็มีแรดมาเสริมทัพอีกตัวฮะ ก็รอฮะรอจังหวะไฮโนเราเข้าไปปา skill ไล่ต่อฮะ ตอนนี้เรารีบเก็บมังกรเล็กไปก่อนฮะนกฟ้า พอให้ช่วยเสริมเงินได้ในช่วงต้นเกมฮะ มีทาชิมาแทงให้ฮะจังหวะนี้ ซานิดเข้ามาเก็บทาชิเราไปครับยืนยิง skill ฮะเรียบร้อยครับเก็บซานิดมาได้เหลือแก๊กพยายามจะเก็บกิลเดอร์เราเราเสียกิลเดอร์ไปฮะ ยิง skill ต่อไปเก็บแก๊กมาได้ฮะยิง skill เข้าไปหา อือหือหนีไปได้ฮะตัวฮะ เก็บไปสองตัวฮะยังพอทำให้เรามีเงินในช่วงต้นเกม ต้องขอบคุณแท้งทีมเราฮะที่คอยกันให้ฮะกิลเดอร์ ซอยป้อมครับแอบซอยป้อมไปทีละน้อยทีละน้อยฮะ ค่อยๆยิงไป ตอนนี้ก็ต้องถอยครับฝั่งศัตรูหายครับอาจจะโดนอ้อมดักหลังได้ฮะ แวะมาเคลียร์ creep ป่าฮะ เก็บตังก่อน แกรกกับสตวตกลับมาคุมเลนต่อฮะ ตอนนี้ก็พยายามให้ creep ช่วยบังเราไว้ฮะดึงไม่โดนฮะ ยิง skill ต่อไปฮะครึ่งหลอดฮะ skill ulti เข้าไปกิลเดอร์เข้าไปสวยฮะ แต่เหมือนจะ skill ไม่ทันฮะเรียบร้อยฮะโดนดูดฮะ ได้อยู่ได้อยู่กิลเดอร์ได้อยู่สวยกิลเดอร์ ยิง skill เข้าไปตอดตัวฮะก็ถอยออกมาก่อน แลสมายิงดักไปเรียบร้อยครับเก็บแลสมาได้ ต้นเกมก็เก็บไปสี่ฮะ ก็ต้องขอบคุณกิลเดอร์ฮะทำได้ดีทีเดียว ก็ยิง creep ไปก่อนนะเคลียร์ creep ไป ฝั่งเรามาเติมแล้ว ตอนนี้ก็เล่นพยายามเน้นกดดันสตวตฮะอย่าให้เข้ามาครับเรียบร้อยครับ flick เข้าไปยิงสตวตเรียบร้อยอานิดพยายามเข้ามาในป่าต้องไปช่วยเพื่อนฮะ ต้องคอยทิ้งระยะด้วยฮะไม่งั้นจะโดนโดดใส่ฮะ จังหวะนี้ยิงต่อเข้าไป หันกลับมาสวนเลยฮะตอนนี้เรามีทีมสามครับจังหวะนี้ไฮโน่เราปาห่อเข้าไปเรียบร้อยครับเก็บมาได้ฮะตอนนี้เราได้ดาบขี้ฮะ ยิงแลสออกไปแลสหนีไปได้ฮะ เรือแกรกพยายามจะกันป้อมฮะ กิลเดอร์เราพยายามล่อ skill ชีปา skill ต่อไปเรื่อยๆฮะ กลับมาเคลียร์ creep ให้ creep ดันไปก่อนฮะจังหวะนี้แก๊กดึงฮะโยน skill เข้าไปยิงครับเรียบร้อยครับเก็บแก๊กมาได้ฮะ ตัวพยายามจะตามเข้ามาเล่นงานเราฮะต้องถอยทิ้งระยะก่อน เรามี ulti ครับมีท่าหนึ่งฮะ จังหวะนี้ยิงเข้าไปฮะ กัน damage ฮะ เราโดนป้อมตีขอบคุณมากกิลเดอร์ฮะช่วยฮิวให้แต่เหมือนจะฮิวไม่ขึ้นฮะ ไม่เป็นไรฮะ คุมเชิงทิ้งระยะไว้ก่อน รอให้ตัวเข้ามาแต่เหมือนว่าจะมีแลสมาเสริมครับ ให้ปล่อยให้ไฮโน่แล้วก็กิลเดอร์คอยกันไว้ฮะ กลับมาเติมเลือด รอคีบอีกชุดน่าจะได้ป้อมนะ แกรกพยายามดึงไฮโน่ฮะแต่เหมือนจะไม่โดนฮะโดนกิลเดอร์ skill สวนไป รีบเคลียร์ creep ก่อนฮะ เราต้องมุ่งเน้นไปที่ป้อมฮะ เรียบร้อยครับเก็บป้อมมาได้ไฮโน่เรากลับไปการเลนกลางฮะ ใจเย็นฮะกิลเดอร์ ตอนนี้ก็เก็บไปหกตัวแล้ว แต่เหมือนทาชิเราจะโดนเล่นในป่าฮะ จากพุ่มฮะ สวยฮะกิลเดอร์เก็บตัวฮะ แต่เหมือนตัวมีกัน skill ฮะ กัน damage กายภาพฮะก็เลยตีไม่ค่อยเข้าฮะหนีไปได้ เมื่อกี้กิลเดอร์ล็อกสวยเลยฮะแต่เรา damage ไม่ถึงฮะไม่พอฮะ แวะมาเคลียร์ creep อะ เวทฟ้าเก็บได้เก็บฮะ จังนี้อือหือโดนแก๊กดึงครับเข้าป้อมเรียบร้อยครับโดนเก็บไปฮะไม่รอดฮะ จังหวะนี้เราประมาทฮะก็โดนเก็บไป ลงมาเกียร์คลิปเลนกลางแทนฉีฮะปล่อยให้ ฉีสลับไปด้านบนฮะเพื่อจะ เก็บป้อมล่างฮะตอนนี้ไม่มีใครสนใจฮะ แต่เหมือนฝั่งตรงข้ามจะหายครับสานิตโผล่มาฮะก็ต้องถอยฮะ รอ เพื่อนมาเติมฮะ จะบุมบามเข้าไปเดี่ยวๆไม่ได้ฮะอันตรายมาก เหมือนเพื่อนมาเติมฮะทาชิฮะ เข้าไปสู้กับ ซานิตฮะแต่เหมือนว่าซานิตจะ skill หนีไปฮะ ด้านบนเราไฮโน่โดนแลสเก็บไปฮะ ตอนนี้ให้เพื่อนช่วยคุ้มกันฮะน่าจะเล็งไปที่ป้อมก่อนฮะ คิวเดอร์ skill ว่าว นะครับตอนนี้คีค่อนข้างแรงนะฮะพันหกฮะช่วงต้นเกม เก็บป้อมได้ครับลงไปช่วยเลนกลางต่อ เดี๋ยวคลิปเสร็จเลนกลางรีบมาช่วยฉีด้านบนฮะเจอกับอาเลนฮะจังหวะนี้โยน skill เข้าไป ไม่โดนฮะว่าวไปฮะ ฉีพยายามเข้าไปตามฮะ ตอนนี้ลงมาดูมังกร ฝากดู dark ครับ ถ้าได้สอง object ก็น่าจะทำให้บวกสบายฮะ แต่เหมือนว่าจะไม่ไหวฮะ ก็ละเว้นมังกรไว้ก่อนฮะให้ทาชิเก็บ dark ไปฮะ อันนี้ฉีครับมุ่งเน้นไปที่อาเลนฮะ ให้ฉีแทงให้ครับจังหวะนี้ยิง skill เสริมฮะเรียบร้อยฮะเก็บอาเลนมาได้ฮะ สวยฮะ แกร็กโผล่มาแบบนี้โดนดึงเข้าไป พยายาม flick โยกครับแต่เหมือนแกร็กจะมี flick ดูดฮะเรียบร้อยฮะโดนแกร็กดูดไป พยายามช่วยแล้วแต่เหมือนจะไม่ทันนะ จังหวะนี้บวก ชุลมุนฮะ ยิง skill ต่อต่อทิ้งระยะห่างครับ เก็บแก๊กมาได้ฮะ double kill ไปฮะ ไล่ตามต่อฮะ อือหือ ฉีเก็บอาเลนมาได้ เหลือแค่แรกกับซวดฮะจังหวะนี้กิลเดอร์โยน skill ใส่ซวดเรียบร้อยครับเก็บซวดมาได้ฮะ แต่พยายามกันป้อมครับ แต่กันไม่ไหวฮะเราเน้นไปที่ป้อมฮะยิงป้อมให้เพื่อนฮะเพื่อนเข้าไปดันเลนกลางต่อแล้วฮะ จบได้จบครับฝั่งตรงข้ามเหลือแค่แรสตัวเดียวฮะ เน้นเกมไวเน้นเกมไวฮะจังหวะนี้พลิกเข้าไปยิงแล้วฮะ เรียบร้อยครับได้ป้อมกลางเรียบร้อย ลองยืนซอยดูแต่เหมือนจะไม่ไหวฮะสนิทพยายามเข้ามากิลเดอร์พยายาม skill หนีฮะตอนนี้ก็ต้องถอยฮะไฮโน่ สวยฮะกิลเดอร์เรา ulti ได้ดูดอืโดนแกร็กดูดฮะไม่น่าจะรอดฮะ โดนอาเลนกระโดดระเบิดไปฮะเรียบร้อยฮะ กลับมาช่วยฉีเลนบนฮะฉีโดนสนิทไล่อยู่ฮะ จังหวะนี้ยืนซอยเรียบร้อยครับเก็บสนิทมาได้ฮะ ต้องขอบคุณฉีที่แทงให้ฮะ มาทันเวลาพอดี กลับมาดันเลนล่างต่อฮะฝั่งตรงข้ามน่าจะไปสนใจเลนกลางฮะ เรียบร้อยครับ แอบลอยแอบลอย อาเลนมา เรารอจังหวะสองฮะเผื่อไฮโน่เราโดนเล่นฮะ พอจะได้ช่วยกันได้ฮะ ตอนนี้คีอยู่ที่ สามพัน ถึง สองพัน นะ เพื่อนบอกถอยฮะก็ต้องทิ้งระยะมาก่อนฮะให้ไฮโน่เราแทงไปเลยฮะ โอเคครับด้านบนพยายามจะดันด้านบนฮะ ตอนนี้เราก็แยกดันมาดันด้านล่างฮะ ส่วนคิวเข้าไปครับประมาทเราฮะอาเลนฮะเรียบร้อยเก็บอาเลนมาได้ฮะ ตอนนี้รอคีปฮะ เน้นเกาะขอบครับ เกาะขอบกำแพงครับการฝั่งตรงข้ามสนใจฮะ พยายามหลอกล่อศัตรู ตอนนี้ชีพยายามเข้าไปในบ้านแล้วตอนนี้ฝั่งตรงข้ามไม่เหลือป้อมแล้ว ก็น่าจะปิดเกมในรอบนี้นะจังหวะนี้แก๊กดึงฮะยิงสวดก่อนฮะไล่สวดกลับบ้านก่อน พยายามยิงคิวต่อไปเรื่อยๆฮะ สวยฮะเพื่อนตอนนี้ยิงป้อมเลยฮะจบเกมก่อนฮะไม่ได้สนฮีโร่ฮะ โอเคครับก็จบกันไปฮะส่งการบ้าน telannas นะ ต้องขอบคุณทีมที่มาร่วมกันส่งการบ้านนะ ก็ขอบคุณผู้อาจารย์ทุกท่านที่คอยแนะนำนะ ขอบคุณผู้ที่รับชมแล้วก็กดติดตาม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะฮะ ส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากแนะนำให้ดาวผมด้วยนะฮะ ระหว่าง หนึ่งถึงห้า ได้ประมาณกี่ดาวครับอาจารย์ทั้งหลายฮะ ก็ฝากไปด้วยนะครับนี่ก็ เอ็ม วี พี ไปครับ telannas เก็บไปสิบตัวฮะ ค่อนข้างแรงตาม skin นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ ROV เด็ดๆ สนุกๆ มันๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผม The Crin ขอตัวไปไต่แรงก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย